ห้า ต้นไม้ช่วยดูดกลิ่นในห้องน้ำ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ทุกคนเคยเจอปัญหากลิ่นไม่พึงประสงค์จากห้องน้ำกันบ้างไหมคะ วันนี้คลังวัสดุไม้มี ห้า ต้นไม้ช่วยดูดกลิ่นในห้องน้ำมาแนะนำ ต้นที่หนึ่ง พลูด่าง นอกจากลวดลายของใบที่สวยงามแล้วนะคะ น้องยังทนต่อทุกสภาพอากาศอีกด้วย และที่สำคัญยังช่วยลดปริมาณสารพิษในอากาศอีกด้วยค่ะ สอง เฟิร์นบอสตันนะคะ เฟิร์นบอสตันโดดเด่นในเรื่องการฟอกอากาศและการช่วยดูดกลิ่นในห้องน้ำ เพราะเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูงนะคะ จะสามารถช่วยดูดความชื้นในห้องน้ำได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในห้องน้ำได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ สาม เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนในนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และดูดกลิ่นห้องน้ำไปพร้อมๆกัน ขนาดของต้นกำลังสวยนะคะ สามารถวางมุมซ้าย มุมขวา หรือมุมไหนของห้องน้ำก็สวยทั้งนั้นเลยค่ะ สี่ ต้นลิ้นมังกร ต้นลิ้นมังกรนะคะ คุณสมบัติหลักเลย คือการคายออกซิเจนออกมาในตอนกลางคืนค่ะ เหมาะกับคนที่ใช้ห้องน้ำเป็นระยะเวลานานนะคะและแน่นอนคุณสมบัติเรื่องการดูดกลิ่นของเขานะคะ ก็ไม่แพ้ต้นอื่นที่กล่าวมาเลยค่ะ ต้นที่ห้านะคะ ต้นเดหลี ต้นเดหลีช่วยในเรื่องดูดสารพิษในอากาศได้เป็นอย่างดี ครบสูตรทั้งความสวยงาม ฟอกอากาศ และดูดกลิ่นในห้องน้ำเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงทริคเล็กๆที่เราเอามาแชร์กัน ส่วนใครที่อยากศึกษาเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ สามารถอ่านบทความได้บน Website ของเราได้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันไป ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย